เอาก่อนลำลาอีแม่
เพราะว่ามื้อนี้เอื้อยอัดให้ผมหกก่อนพอดี
เออ
หันไปดูหน้าผาเบื้อง เหลืองสีทองนั่นกะโพไก่กะตัวปีกโยศิลาหานดอกทรงโคอน กิจสะอ่อนเด้น้ำอายย้ำสิไก่ดอกไล่หางบัวอยากพัดผากห่างแต่งานแก่งสว่างมาหา ขอลาเด้อแฟนน้องผู้ยืนมองอยู่ทางต่ำคันบ่คาเวทีลำจะลงไปดอกโบสู่คุยอายให้ซื่นใจ แนวมาเพิ่นบ่ได้เว้ามาเอาอังกะใจจีดเด้นอ สิให้สาวหมอลำไปนอนคิดอยู่จังใดล่ะนออาย เสียดายหลายเวลาหน่อยมาเห็นกันสิจำห่างบ่อยากพัดผากห่างแต่งานแก่งสว่างมา มาเห็นกันบัดลาให้คิดว่าแฟนคนสองเด้อล่ะพี่ หาบุญมีเคยของสิห่วมกันก็เป็นได้ ขออยู่ไปทอนออายนอนน้ำเมีย เจ้าไปก่อ
ผู้บ่าวซุ่มขวากเพิงดีๆเด้อนี่ตอนเหนียวใจเด้อนี่
น เลี้ยงลูกอ่อนให้ใหญ่ท่าสาแล้วจังห่วมกัน
เอื้อนแหล้ว
ยามเจ้านอนน้ำเมียนั่นขันขันเนื่องให้เครื่องถึงให้มีใจดอกเลิงเลิงคิดว่านางนี่นั่นซ้อน
เอื้อน เอื้อนแหล้วคือเอาเจ้า
เสียดายเด้มาเห็นใหม่ งามงามงามยามขวานบิน
เออ
แม่นพอตั้งแต่จีพนางน้องสิแลนนะ หันไปดูตะเวนขึ้นดอกสายมาแกงคำคายแสงแดดส่องพอไม้ไม้หกโมงไก่กว่าแล้วตีห้าได้ผ่านมา เวลาหอดวันนี้เป็นที่อาวสานพวกลูกหลานเช่าคณะสมโภชงานเสร็จสิ้น แสดงสิ้นในคืนนี้ดีบ่ดีอย่าฝ่าวนาย กราบลงเมื่อทุกไป โอกาสดีจังคอยพอที่หน้ายาสิลืมโอ้ยเด้นอพ่ออยากขอเตือไม่บ่อยากจากจางหายสุขสบายเด้อมันเม็ดให้คิดเห็นหลอกฉันบ้าง ท่านแม่นไปทางกำขอนแก่นคำให้ไปแวแน่เด้อ อำเภอเมืองเป็นบอนยังไปแม่ให้แวยาม เชิญไปกินข้าวน้ำถามข่าวดอกเงินสานมาตุคุ้มเช่าคณะถิ่นฐานดอกเนายัง บ้านน้องหินเด้อเจ้าเงินสั้นหัวหน้าอยู่บอกให้พ่อแม่หูเหนือใต้กูสุขคน ล่ำกันมาตั้งแต่ต้นจนสว่างดอกข้าตาหาบ่สบอารมณ์ยานายสั่งน้องเด้ออาย พ่ออยากกลายไปเป็นสู่ดอกเมียสู้กำบ้านยาเด้น้อง ฝากหัวใจไว้น้ำแน่ ส้นหัวสาวหมอลำสิกับเมียตั้งแต่ล่างแต่ใจน้องหักเนานม
เอื้อน
ตกลงกลางสนามหญ้าเวทีลำกำคนนั่งฟังหัวใจเวทีนั้นอายอุ้มดอกอุ่นสวง
ผู้บ่าวตายเอกเดช เขาพ่อใหญ่เมาเหล้า
อย่าได้ล่วงหลอกล่อปักเสน่ห์ให้เพ่หักพระพรแผงสอนลักเข้าสู่ในใจแล้ว ตายก็ตายกับเจ้าเอาอีหลีจริงๆบ่เอียงอ่างไปทางอื่นเก็บเอาความขมขื่นกลับเพื่อนเมื่อดอกสู่บ้านย่านฝันเพ้อพวงละมือ นอกจากนี้สิหันไว้ดอกลาลงลาพระสงฆ์สามเณรผู้เป็นเป็นสาวกต่อโพธิญาณเจ้า ลาถึงอาหารเขาดอกหวานเข้าพร้อมคำศรัทธาจัดรับตอนจนแน่นอังออ ขอลาในมือนี้ที่ไม่อย่าลืมฉันเป็นยังบุญดอกคุณโน พอศรัทธาชลาแล้ว บ่อยากหนีไกลแล้วแต่เวลา มาไล พี่น้องอยู่จงมีชัยขอลาในมือนี้เด้อลุงป้าคอยอยู่ดี ลาเวทีแสดงเรื่องลาเทิงเตียงบนฉันนั่งจงสุขขังสุขีมีอายุวันนะสุขาเป็นพลาสมกับพรฉันมอบให้ เด้อลุงป้า คู่ สุคนเอ้ยเด้อลุงป้า คู่ สุคนเอ้ยโอ้ยน้อยนา ยละน้อ
เป็นแต่ผู้บ่าว